มันคิดว่าจะ
ไหนลองทดสอบปลาดูสิ
มาเลย เราขอขุดตรงนี้
คิดมานี่มานี่มานี่
ไม่จะขุดตรงนี้เนี่ย
อันนี้ก็ มาตาม Enderflag เรื่อยๆ จนมาถึงนี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมันจะจมยังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเก็บไม่ทันอีก
ขุดลงไปต้องอย่างนี้ต้องขุดลงไปอย่างนี้
มุดน้ำ เออคิมแน่ใจอะ
อือฮึ
คิมแน่ใจเหรอว่ามันจะเจอ
อือฮึ
งั้นลองดูเสียง ไอ้คิมคิมไป
เดี๋ยว
Enderflag ลงมาในน้ำได้ไงวะเนี่ย
ขานะ
สงสัยพี่ไปไง โอ้สยองจัง
เหม็นจมูกเลย
เออคิมมี pickaxe ไหม
นี่
pickaxe ขุดเตรียมขุดบล็อกเลยคิมมาเลยพี่ขุดให้ คิมคิมขุดแบบสิ้นเปลือง เมื่อ เก็บ
เดี๋ยวมาไปไปทำ
มาเลย
pickaxe อีกอันหนึ่ง
มีชิวทองไหมคิม
ไม่
โอ้
มีแค่สี่อันนะ
เออเอามาเอามาเอามามา
แต่น้ำยามองเห็นมันก็ยังอยู่ทนได้
เออคิมเอามาเอามาไอ้น้ำน้ำอันนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
คอส
เออชิวทองอะ
ที่ฉีดแมลงตูด ไปนึงเราจะได้ไปสู้ไอ เอ็นเดอร์ขี้ตูดแล้ว
คิมคิม ไอชิวทองมา อ๋อยังไม่ได้ครับหรือครับแล้วเออแบะ แบะไอ้หนึ่งสองสาม
เอ๊ะเอ๊ะ
เก็บ คิมขอชิวทอง หนึ่งอันก็ได้อะเอาไปหายใจเลยไม่ใช่เฮ้ย
เย่ได้ที่ขุดแล้วไม่ใช่ดู ไม่ใช่ดูที่ขุด
น่ะ คิวเอ่อชิวทองมา ชิวทอกชิวทอกเออ เออเออ
อ่ะสี่อันแปดอัน
แล้วคิมโยนไปตรงไหนวะมาคนคนละสี่อันก็พอละ
โอเค
ไปคิมลงหลุม
ลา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 ลูเลลาตดแต่เป็นตดหลุมตดไปไม่กี่หรอก
ไข่ไข่ก็ตกไปแหละไอ้หนู
เดี๋ยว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 ต้องเช็คดูว่าตอนนี้มันเราถูกหรือเปล่า
อู้ยไม่ทันวะ
มาแล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็รอให้มันแตกแล้วก็มาโดอีกอันนึงแล้วก็ปา
ปักทอด ทำไมมันเป็นไง
มันก็ไปทางกลางน้ำนู่น แล้วมันก็จะหล่นลงมาหาเราแล้วเราก็ไปอีกรอบนึงอ้าว มันลงทางน้ำนี่ นี่
อู้
ไม่เป็นไร ขุดทางนั้นก็ได้มันยาวอยู่แล้วมันไม่มีขีดสิ้นสุด ขีดสิ้นสุด
คุณน่ะมาเถอะ คุณน่ะมานี่เถอะ
ตายเอื้อตาย
ฮะ อย่าตายนะ
เลเวลสิบสาม วันศุกร์สิบสาม
เอ้ยอย่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดยิงเสียวเสียว
วันศุกร์ที่สิบสามของหนูเลขที่สิบสาม เร็ว
คิมคิมคิมดูดูอะไรนะ ขุดขึ้นขุดขึ้นขุดขึ้น อย่าขุดขึ้นข้างบน ไอ้คิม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 มันขึ้นไม่ได้ คิมออกคิมออกคิมออก ออก เอ้ยลูกลูกเออ อะไรวะ อ๋อ อ๋อ
อยู่ไหนอ่ะ
ลูกหนูมันงงคิมคิมยา
เป่ายิงแล้วค่อยๆขึ้นไปอ่ะ ลงมาแล้วหนูก็ดูไปแล้ว ยัดยัดเกลือตีกุฏิทำไมต้องขุดอ่ะ
หืม
ทำไม
มันมันอันนี้พี่ทำให้มันร่วงลงมาทรายอ่ะทำให้มันร่วง
ทำไมอ่ะ
คิมก็ออกสิเดี๋ยวก็ตายหรอก แน่ พี่ทำให้มีแสงสว่างเอาง่ายๆเลย จะทำให้มีแสงสว่าง อ้าวขุดขุดไปเลยนะคิมนะโอ้โห เจอเหล็ก คิม มี pickaxe อีกไหม
เออไม่มี
สวยละ
พี่โฟนมีหินไหม
มี
มีท็อตไหม
มีหนึ่งอัน
มีฐานไหม
เออมี
เอามา
ฟึบฟึบ
หินมาเยอะๆเลย
หินเหรอ
แล้วก็ฐานด้วย หินมาเกินแปดเอ้ยไม่ต้อง
เกินแปดเหรอเมื่อกี้พี่ให้ไปเกือบเกินแปดแล้วพี่แอมพี่แอดคราฟเสร็จแล้วเอาไหมพี่เด้อ เฮ้ยได้ได้ยินเสียงน้อง ได้ยินเสียงน้องเกียวไอ้คิมเอาเอาน้ำให้พี่กัน ไอคิวท้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออพี่เกียวมาปาก มันมืด รู้จักคำว่ามันมืดไหม
ไม่ เอาฐานไว้สี่อันนี้ แล้วก็เอาลูกแปดอัน ก็รอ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 
พี่ spawn point ให้คิมอยู่นี่แล้วเด้อ dot p ด้วย โป่ง
อี
มา ไปคิมลงเลยเอารอรอ
ตอนนี้กันจะได้พริกแอพริกโดนทับ
เดี๋ยวพริกมันเผ็ด พริกพริกพริกอะไรชื่อแอดวะ
ไอ
คิมบอกว่าอย่าพูดแบบนั้น เออคิมมันเนี่ย พี่ได้ยินเสียงสเกลแล้วมันต้องมีสิ โหได้ยินเสียงลูกลูกน้องบีด้วย เออ แล้วก็ได้ยินเสียงพังประตู เหมือนใครเคาะประตูบ้านกันอะ เดี๋ยวนะมันพังประตูตรงนี้ เออเจอแล้วเจอแล้วคิมเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ หืมมันเหมือนมีใครพังประตูกันเลยวะ ใครมันชอบเล่นพังประตูกันวะ เซ็งวะ โอ้คิม ไม่กล้าลงไป ไม่กล้าลงไปเพราะหนึ่งเสียว สอง monster มันเยอะ อย่ามาร้องไห้แถวนี้สิ เฮ้ย ไอ้คิม spawn point ไว้แล้วใช่ไหม คิมระวัง โอ้ไม่ เอ้ย คิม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  รอดไหมรอดไหมเอ้ยเอ้ยคิมคิมมันเรียกพวกว่ะ อ้าย
มาเรียกเพราะว่าประตูมิติมันไกล
เออปักทอดแป๊บ คิมได้เอาอันนั้นมาไหมชิวทอก
เอาไปให้พี่โฟไปแล้ว
โอ้ ฮัลโหล คิมมานี่ตามตามมาเกาะเกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้กินน้ำยาน้ำพี่ชั่นเลย
โยโยโย
อะไร
ปลาปากกระเป๋ายงโย
เฮ้ย
โยโย
อย่าอย่าคิมคิม อย่าร้องดีสิ อันนี้เดี๋ยวพี่ spawn
เออตัวตัวนั้นมันออกมาเอง ดื้อนะมึงอ่ะ ไปไปทางต่อไปขึ้นเลยลง
บอกแล้วอย่ามึนมาคิมข้างหลัง
มันออกมาเอง
น่าน่าน่า
โยโยเปล่าขุดนะพี่ฝนมันออก
คิมไม่ชอบ
มันไม่ได้ขูดเอาจริง
อ๋อแหละตอนนั้นขุดเลยตอนนั้นขุดเลย
แค่อันเดียวมันออก
โอ้โหคิมไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดหรอกเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไรเหรอ
บอกเอฟเลย
อ้าว
วันดี
ขอโดกล่องแป๊บ ว้าว
โอ้คิมเอาของไม่จำเป็นใส่กล่องไว้
หนัง
เนื้อซอมบี้ เออซอมบี้
เออเออเออ
คิมคิม
อย่าอย่า
ข้างหลัง เอาของไม่จำเป็นใส่ไว้เอ๊ะโอ้โหมันมันมันจ้องเพียงเดียวว่ะ
ไม่จำเป็นเพียบเลย เชื่อไหมว่าของไม่จำเป็น
เตรียมอย่างน้อยเตรียมบล็อกนี้ไว้ด้วย cobblestone ก็คือ
โอ้โหไอ้วุ้นนี่มันก็ใหญ่เหลือเกิน
เราเราต้องเตรียมนี้ไว้ด้วยคิดอะไรไหม เจ้าเนี้ยเขาเรียกว่า
โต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 
บล็อก cobblestone อ่ะเอาเอาไว้ต่อบล็อก ก็จะได้คิม
ทุกคน
อะไร
ตรงนี้มีประตูด้วย
เราต้องเตรียมบล็อกไว้ด้วย เพราะว่าเผื่อเราเจอพวก monster โหดร้ายไปเราจะได้ ต่อบล็อกขึ้น เฮ้ยเจอแล้วเจอ
What?
คิมคิมคิมเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป
ค่อยๆย่อง
คิมอย่าเพิ่งเข้าไป
เดี๋ยวขุดให้
แบบนี้เออมานี่แล้วมาทางนี้ ตรวจสอบบล็อกให้พี่หน่อยมาทางนี้คิมเดี๋ยวพี่รู้วิธีพี่รู้วิธี ปึ๊บขุดไปขุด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 
อันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่
อย่า อย่าอย่าไปรอมันนะคิม
อันนี้ใช่พี่โฟนที่พี่โฟนเหยียบอยู่อะห้ามขุด
ไหนโอ้นายพิชัน
เดินเดินได้
เออเดี๋ยว โอ้เสียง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  เอาเฮ้ยคิมมันเจอพี่
เยียบเลย
คิมระวัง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 
ไม่ได้ไม่ได้ไปโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขุดอันนี้ให้ให้มันกัน มันจะได้ตก เอาเฮ้ยเออ
เร็ว
ไปนึงไปนึงพี่จะฆ่ามันพี่จะฆ่ามันคิมอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวตกลาวากันหมด เออพี่พี่เสียวตกลาวาที่สุดนี่แหละ
ก็เสียวอ่ะ
คิมขุดไปยัง ยังอีก คิมอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกวนมันนะ เฮ้ย ขุดขุดขุดอ่าได้แล้ว แต่อย่าอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ลงไปดูตัวขี้เลย
อย่าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ต้องฆ่ามันก่อน
หนึ่ง อย่าเพิ่ง ไอคิมบอกโอ้โหพูดซะอย่างดีนะพี่
ต่อไปเราก็ต้อง spawn ไว้ตรงนี้เลย
ไปดูคิม spawn point ใช่ไหม
บนบ้านเรา
อันนั้นเอาไว้ก่อน S P A W N P O I N T วัก S P เออ ลบทำไม แล้วก็ของคิม S P A W N P O I N T K M ขีด Z A Z A อืม
ไป
จึ๊บ
ค่อย
เตรียมดาบคิมเตรียมดาบมันจะมันจะสอย
ๆเอ้ยอย่าสอยอย่าสอย
อ้ายคิมมันมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแต่ละโอ้
เดี๋ยว spawn point ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมาไว้
โอ้โหเป็นเสียงนี้พอดีเลยน่ากลัว คนหัวลุกเอ้ยคิม คิมล่วงแล้ว
ไม่ได้แล้วอ๋อห้ามกดเดียว
คิมคิมคิมเสียงเสียง
พี่โฟน
หนึ่ง สองไปหนึ่งพี่พี่ไปอุดทางตรงนู้นก่อน เดี๋ยวเผื่อมีอะไรออกมา
เดี๋ยวขอค่อยย่องไปตรงนี้แล้วก็ระวังลาวาด้วย
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิดลาวาก่อน
หนึ่งสองเอายัง
หนึ่งสองสาม
ดึง
โป่ง
บา
ตอนนี้ขอจะเพียงแค่ขอบคุณครับ